กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ เวลานอนเนี่ย จะเอา ตัวรู้มาดูอกกระเพื่อมกับดูลมหายใจ แล้วก็จะหลับไปกับตรงนั้น เมื่อวานนี้เมื่อคืนก็ พอดูคืออยู่กับลมหายใจกับดูอกกระเพื่อมไปสักพัก มันก็เริ่มเห็นลม ไหลอยู่ในตัว หัวแล้วก็ไหลลงไปถึงปลายเท้า เห็นลมก่อนแล้วก็หมุนเวียนอยู่ในตัว แล้วก็เริ่มเห็น ของอ่อน ในช่องท้อง แล้วก็ไหลไปตาม แขนขา แล้วก็เริ่มเห็นตัวมันก็แข็งแข็ง ค่ะ
ดีดี
แล้ว ก็ดูวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น แล้วสักพักก็เห็น ไม่เห็นตัวเองเป็นศพอะค่ะ คือเห็นเป็นคนตายแล้ว ก็ตกใจขึ้นมาวูบหนึ่งเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่ตายแล้วนี่ ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนแหละ แล้วก็หลับไปเลยค่ะ
ดีดี เขามาแสดงธรรมพระให้ดู จริงๆเราไม่ได้ตายหรอก ร่างกายมันคือสู่ธรรมชาติ เรียนรู้ไปแล้วมันเบายังไง
ค่ะ
เบาแล้ว
ก็เวลานั่งสมาธิมันก็ แต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกัน บางวันมันก็ นิ่งสงบดีบางวันมันก็ฟุ้งก็ดูไปตามนั้น ฟุ้งก็ฟุ้ง
จ้ะดี
นิ่งก็นิ่ง
จ้ะ
แต่ละวันมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแค่เวลาที่จะ นั่ง ก็จะเริ่มตั้งต้นไว้ก่อนว่า ไม่เอาอะไรเลย
ใช่ดี นั่งเพื่อไม่เอาอะไร นั่งเพื่อเรียนรู้
ค่ะ
ความสงบก็ไม่เอา
เวลาจะเริ่ม
ความเบาก็ไม่เอา
จะตั้งพยายามตั้งต้นไปตรงนั้นก่อน เพราะถ้าไม่เริ่มตั้งต้นจากว่าไม่เอาอะไรเลย ก็จะเริ่มเพ่ง เริ่มที่จะ
ใช่
ปรุงแต่ง เริ่มจะมีสังขาร
ต้องปฏิบัติเหมือนคนหมดอะไรตายอยาก
แล้ว ค่ะ
แต่เรียนรู้ไป
ค่ะ
ถ้ามันยังหนักอยู่ถอยออกมานิด
ค่ะ
ถ้าเบาแล้วก็รักษาระยะไว้ดูมันทำงานไป อย่าไปเป็นผู้เล่นอย่าไปเป็นผู้ทำ
จะมีเผื่อตัวเวลาที่ไม่ได้นั่งสมาธิ
ได้ทุกอิริยาบถเนี่ยนั่งก็ได้นอนก็ได้
ค่ะ
ได้หมดให้ เรียนรู้ตัวกายใจมันทำงาน เพื่อให้รู้มีกำลัง
พยายามมาฝึกตัวเองกับตอนที่ไม่ได้นั่งสมาธิ ว่าให้มีสติให้มีรู้อยู่ ตลอดเวลาเรื่อยๆเพราะก่อนหน้านี้จะเหมือนกับ เวลานั่งสมาธิก็จะ ก็จะดีแต่พอออกจากสมาธิแล้วก็มักจะปล่อยไปตาม โลก ก็รู้สึกตัวว่า ตรงนี้ที่เราต้องทำด้วยในชีวิตประจำวัน
ทำก็สักแต่ว่าทำ อย่าไปเป็นผู้ทำเวลามันทำเราก็ดูตัวกระทำด้วย อย่าเอารู้ไปร่วมทำ เป้าหมายของเราคือฝึกรู้ให้เบาก่อน
ค่ะ
เรียนรู้ไป
พอมาตอนนั่งสมาธิตอนรอบบ่ายสาม พอนั่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยจิตมันไปคิดเรื่องงาน พอไปคิดเรื่องงานปั๊บโยมเห็นความ ที่ว่าจิตตัวเองไปคิดเรื่องงานตรงนี้ค่ะก็แน่นขึ้นมา เห็นตัวแน่นที่อยู่กลางอก พอเห็นปั๊บโยมก็ค่อยๆถอนตอนนี้โยมเห็นการถอนที่ชัดคือมันจะค่อยๆถอนของมันเบาๆถอนออกมาจนมันเห็นความเบา ค่ะแต่ระหว่างวันทั้งวันเนี่ยก็คือเบาแล้วก็อ๋อเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยค่ะอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่มีอะไรเลยมันก็คือมันอยากจะเบามันก็เบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดี
แค่นี้เลยค่ะวันนี้ค่ะ
ดีแสดงว่ามาถูกทางแล้ว
นมัสการค่ะ
เบาได้อีกนะโยม
เบาได้อีกค่ะเหมือนที่พระอาจารย์บอกเมื่อวานว่ามันเบาได้อีกวันนี้มันก็เบาได้อีกค่ะ
โล่งได้อีกเบาได้อีก
ใช่ค่ะ
รู้ได้อีกละเอียดได้อีก
รู้ได้อีก
ทำวิธีนี้แหละ
กราบสาธุค่ะ
เมื่อคืนนั่งสมาธินะคะ เจอสภาวะแบบ คือ เราปฏิบัติมามันรู้สึกว่ามันร่างกายมัน จะเปรี้ยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับจะปล่อยวางแล้วก็ไปนั่งแต่นี่คิดอีกทีว่า เอ๊ะเดี๋ยวต้องเอาการบ้านไปส่งหลวงพ่ออะไรเงี้ยนั่งสักหน่อยเงี้ย นั่งแบบหมดอะไรแต่อยากอะไรไม่หวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอนั่ง พอ ดู กำหนดอะไรที่กลางอกอ่ะ ยังไม่ทันไรอ่ะ จิตมันเหมือนไม่ใช่จิตอะค่ะคือมันจะว่างเหมือนเราเปิดไฟอ่ะเปิดสวิตช์ไฟอย่างเงี้ยค่ะเปิดมันคลิปแป๊บๆแล้วมันก็ดับไปเลย มันดับไปแล้วก็มันตัวไอ้สัญญาไม่เกิด สังขาร ไม่เกิดเลยนะคะอย่างปกตินั่งนี่มันจะต้องมาแล้วมาให้เห็นอย่างนี้ มันก็หยุดหมดเลย มันหยุดหมดเลยแล้วก็ แต่ว่าการเต้นหัวใจ ยังไม่หยุดนะฮะก็ยังเห็นอยู่การเต้นของลมหายใจอยู่เนี่ยค่ะ ก็สักพักหนึ่งค่ะ จนกระทั่ง เสียดท้องขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยได้สติว่าเอ๊ะทำไมเสียดท้องขึ้นมามันก็เลยปรุงแต่งต่อว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นเยอะเราต้องไปหาหมอหรือเปล่าตรงนี้มันก็เลยนั่นมาค่ะ ก็เลย ไอ้ความนิ่งความ ว่างตรงนั้นมันก็เลยไม่ว่างแล้วค่ะแต่ว่าเป็นอยู่พักนึงค่ะ ตรงนั้นนะคะ
ใช่ดี มันเป็นการเข้าสมาธิ ที่มันพอสงบแล้ว สภาวะมันดับหมด เป็นเรื่องของฌาน อันนั้นเมื่อเข้าก็เข้าไปออกมาแล้วก็มาเรียนรู้ การเจ็บปวดก็แตะเบาๆ เพื่อเจริญวิปัสสนาญาณ
แต่มันเพิ่งเริ่มนะคะเพิ่งเริ่มเข้าไปยังไม่ได้ปกติถ้าเข้าฌานนี่มันจะต้องนั่ง
ไม่เป็นไรเข้าแล้วเข้าเลยออกมาก็เรียนรู้ต่อเหมือนเรานอนหลับพักผ่อนมันดับหมด
นานๆแล้วเห็นใช่ไหมคะ
พอออกจากการนอนหลับก็มาเรียนรู้ เรียนได้ ตลอดเวลา ก็จะมาให้เจริญวิปัสสนา คือเรียนรู้ความจริงของกายใจ โดยที่เราไม่ต้องไปอะไร เมื่อเราเข้าสมาธิมันจะลงสงบก็ปล่อยให้สงบไป แต่บอกมาแล้วก็เอากำลังความสงบมาแตะเบาๆเรียนรู้การทำงานของกาย ที่มีการเจ็บปวด เสียดในท้องเนี่ยเราก็ดูมันทำงานจนกระทั่ง แตะเบาๆแล้วถอยออกมาจนมันจางหายไป ในเรียนรู้ตรงเนี้ยก็คือกายในกาย
นี่กายในกายใช่ไหมเห็นกายในกายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เห็นกายในกายเนี่ยที่ในท้องมันเสียดหนึ่งคือในกายถูกแล้ว แตะเบาๆแล้วก็เรียนรู้มันทำงานโดยที่อย่ามีตัณหาก็ไปแทรกรู้ซื่อๆนั่นคือธรรมะแล้ว ความสงบก็เป็นธรรมะ เป็นการพักจิต
สภาวะแบบนั้นคือให้เราเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นมา
ใช่
แล้วระดับไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
หรือว่า
ไปให้มันดับด้วยตัวเราเองก็คือปล่อยมันแสดงไปจนจบแล้วเราก็เรียนรู้ไป ไม่ต้องไปต้านปล่อยแล้วก็รู้ซื่อๆไป นะ ลองฝึกใหม่นะ
ขอบพระคุณค่ะ
คือมีเมื่อกี้ตอนที่นั่งตอนบ่ายสามเนี่ยครับพอนั่งไปแล้ว รู้สึกว่า มือทั้งที่ประสานกันอยู่แต่แบบ มือเริ่มรู้สึกหายไปแต่ว่า ยังมีในส่วนของเวทนาที่ส่วนขาส่วนที่นั่งอยู่ยังแบบยังรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยอยู่ คือไม่แน่ใจว่านี้คือเบาหรือเปล่าครับ
สภาวะให้รู้ว่าเมื่อเวลาสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เมื่อเรารู้สภาวะนั้นชัด แสดงว่าหนักแล้ว
พอรู้สึกว่ามันเริ่มเจ็บเริ่มอะไรพวกนี้มันก็เลยจะกลายเป็นกังวล พอกังวลขึ้นมาก็สิ่งที่เบามันก็เลยกลายเป็นหนัก
ใช่เพราะมันชัดไง เมื่อเจอสภาวะอะไรก็ตามไม่ต้องไปสนใจ ถอยออกมานิดนึง ให้มันเบา และอยู่ในระยะพอดีและเรียนรู้สภาวะให้มันจางหายไปนั่นคือการเรียนรู้ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่ถอยเป็น แล้วมันจะเบาเอง
ครับ
รูปแบบมันเป็นรูปแบบก็ปล่อยมันไป
กราบนมัสการหลวงพ่อครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนเสร็จก็ ลองฝึกแล้วก็ดูการกระเพื่อมของกาย ในลมหายใจ พอเราฝึกสักพักหนึ่งเราก็ดูไปเรื่อยๆแล้วเราก็มากำหนดดูลมหายใจ ดูลมหายใจเข้าออกมันก็ รู้อารมณ์เข้าลมออกรู้ว่าสั้นยาว ดูไปสัก 30 นาทีได้ มันเกิดอาการว่าลมมันหายมันก็ค่อยเบา เบาแล้วมันก็ค่อยมันเหมือนกับว่ามันเบาลงไปเรื่อยๆก็คิดถึงหลวงพ่อว่าเราถอยมาดูซิว่า เรารู้แบบซื่อๆโง่ๆดิ เราไม่รู้อะไรอะ สักพักหนึ่งลมหายใจมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาเป็นปกติเหมือนเดิมอะ เราก็รู้สึกว่า การที่เราไม่รู้อะไรมันก็ดีถ้าเราไปรู้ตอนนั้นมันจะทำให้รู้สึกแน่น รู้สึกกังวลอะไรเงี้ย
ใช่อย่าไปดักรู้
เราก็เลยไม่รู้แบบที่ จำได้หรือเพราะว่าซื่อๆงงๆมันก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมามันก็
แล้วมันซื่อได้อีก ยิ่งซื่อเท่าไหร่ยิ่งเบาโยม
ครับมันก็เบามันก็รู้สึกโล่งไปอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งซื่อยิ่งโง่ยิ่งเบาสบายโง่แต่ฉลาด
ครับนี่ก็เป็นการรู้ว่า ถ้าเรา เมื่อกี้ได้ยินคำสอนเพราะว่า ถ้าเรารู้ปั๊บเราไปหยุดมันเลยรู้ปั๊บมันหยุดมันก็เราไปเบรกไม่ให้มันไปตามธรรมชาติไปตามธรรมชาติ
เราขับรถแล้วไปเหยียบเบรก
มันก็เป็นไม่เป็นไปตามธรรมชาติ
รถก็เลยไม่วิ่ง มันต้องปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆเราก็แค่ ประคองตามไปนั่นเราเห็นว่าสภาวะมันหมุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราไปใช้สติปั๊บเนี่ยเบรกเลยไม่รู้อะไรเลย
ครับ
มันต้องเป็นธรรมชาติ
ซึ่งก็เลยรู้จากหลวงพ่อเมื่อกี้นี้ว่าโอ้ท่านนี่เราไม่ได้เบรกมันถึงเป็นอย่างนี้คือมันถึงเบาถ้าเราไปเบรกตอนนั้นก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่าถ้าเราเบรกตอนนี้มันก็อาจจะ มีอาการ
ถ้าเบรกแรงไปเนี่ยรถหยุดกึกเลย
ครับ
หัวทิ่ม
ใช่ใช่
ต้องปล่อยให้รถไหลไปประคองไปเลี้ยงไป สภาวะก็ปล่อยมันไหลไปเพลินไปแล้วก็รู้มันไป แล้วก็เบาด้วยสภาวะก็เบาด้วยเราก็เบารู้ก็เบา
มันก็เบาสบายครับ
ดีแหละพยายามรักษาระยะห่างไว้
ครับ
อย่าเข้าไปร่วมอย่าเข้าไปเล่น
ขอบคุณมัจการครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์คะเอาตัวรู้เบาๆมาใช้ในกิจกรรมชีวิตประจำวันนะคะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ แบบ เหมือนก็เอาตัวเราเองเข้าไปอยู่กับธรรมชาติที่ปรากฏเฉพาะหน้าใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่า มัน ไอ้การ เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะมีความรู้สึกตัวดีขึ้น หรือถ้าบางทีเผลอนะคะก็จะไม่ติตัวเองว่าเผลอได้นานจะไม่อย่างนั้นจะรู้สึกว่า สบายสบายดีค่ะ
ไม่ได้สนใจกับความเผลอ
ค่ะค่ะแต่กลับกลายเป็นปรากฏว่ารู้ตัวได้ต่อเนื่องดีขึ้น นี่คือชีวิตประจำวันนะคะพระอาจารย์แต่คราวนี้เวลานั่งสมาธินะคะพระอาจารย์มีปัญหาถามค่ะ
ดีแล้ว ถูกต้องแล้ว
ที่เมื่อกี้น้องเขาคุยกันตัวเองก็เป็นนั่งสมาธิแล้วเมื่อคืนก็เป็นนั่งไปแล้วขาหายไป ทุกครั้งที่ขาหายไปเนี่ยจริงๆก็ว่าจะไม่ทำอะไรแต่อดไม่ได้จะต้องไปขยับนิ้วเท้า ไม่ถูกใช่ไหมคะพระอาจารย์
ปล่อยมันหายไปเลย
ปล่อยมันไปเลยนะคะ
ใช่มันไม่หายหรอกเพราะว่ามันเข้าภวังค์ก็ปล่อยไปเลยอย่าไปฝืน ธรรมชาติของสมาธิมันเข้าภวังค์ก็ปล่อยไปออกมาก็มาเรียนรู้ชีวิตประจำวันต่อ เพราะการพักจิตก็สำคัญ
ค่ะ
แต่ถ้าพักตลอดไป ไม่รู้อะไรเลยเหมือนเรานอนทั้งวันโดยไม่รู้อะไรเลยไม่ทำงาน เมื่อเรานอนพักเต็มที่แล้วเข้าพักจิตเต็มที่แล้วก็ออกมาทำงานเรียนรู้อาการสภาวะเบาๆเบอๆไปกับชีวิตประจำวัน ชีวิตของเราก็มีแต่ความเบอเบอเบาๆไม่ได้สนใจต่ออะไรกับอะไรเลย นั่นคือสภาวะที่เราเรียนรู้ได้
ค่ะ ปล่อยมันหายไปแต่ว่าต้องกลับไปอยู่ที่ฐานกายไหมคะเช่นเราอยู่กับลมหายใจกลับมาไหมคะหรือไม่สนใจปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย
ค่ะ
ลมหายก็หายไปแต่รู้ไม่ได้หาย
ก็ช่างมัน ค่ะแต่รู้ไม่หายค่ะใช่ค่ะ
อยู่กับรู้นั่นแหละ
ค่ะ
ธรรมชาติ
ค่ะคำถามที่สองนะคะพระอาจารย์ เวลาความคิดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าเวลาความคิดเห็นความคิดปุ๊บก็จะกลับมาที่ฐานกาย คิดก็หายใช่ไหมฮะแต่เสร็จแล้วคิดก็ขึ้นมาอีกคิดซ้อนคิดก็จะทำเนี้ยคิดบางทีคิดซ้อนคิดไวมากถ้าคิดซ้อนคิดไวมากเกิดขึ้นทีๆเนี้ยที่ตัวเองปฏิบัตินะฮะก็คือ ใจจะนึกว่าขอบคุณที่ความคิดขึ้นมาให้เห็นแล้วก็จะ ถอนหายใจ ปล่อยลมหายใจเบาๆยาวๆ
ดีแล้ว
แล้วกลับมาที่ฐานกายอันนี้ไม่ใช่เป็นการตัดความคิดใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ตัดถ้าตัดมันต้องหยุดเลย
ค่ะ
ถ้าตัดมันต้องหยุดเลย
ค่ะ
ความคิดเราตัดไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราเรียนรู้มัน
ค่ะ
แต่เรามีฐานของเราที่กายเบาๆนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ที่ทำอยู่ไม่ผิดนะคะ
ไม่ผิดแล้ว
จะถอนหายจะไม่ใช่ถอนหายใจจะปล่อยลมหายใจยาวๆ
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ผ่อนคลายแล้ว
ทุกอย่างเป็นบทเรียนหมดโยม
ค่ะ จะเป็นบทเรียนที่ไม่ผิดนะคะ
เรียน ไม่ผิดผิดก็เป็นบทเรียนถูกก็เป็นบทเรียนและ เคล็ดลับก็คือทำอย่างไรให้รู้มันเบาที่สุดเพื่อจะได้เห็นสภาวะ ที่มันแสดงเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
เข้าสมาธิเข้าไปออกมาก็เรียนรู้ไป ไม่ต้องไปอะไรกับอะไร มันจะเป็นอะไรก็ปล่อยมันเป็นไปสงบก็ปล่อยไปฟุ้งก็ปล่อยไป ว่างก็ปล่อยไปวุ่นก็ปล่อยไปรู้อย่างเดียว
ค่ะ พระอาจารย์คะแล้วการที่เราอย่างแบบความคิดเกิดขึ้น เราถอยออกมา ใช่ไหมคะพอถอยมาเสร็จ กลับไปที่ฐานกายถูกไหมคะไม่ใช่ว่ารู้เฉยๆลอยๆอยู่อย่างนั้น
เมื่อ
มันก็กลับไปที่ความคิดอีก
เมื่อเราถอยออกมาแล้วมันก็รับรู้กายได้นี่
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ตรงที่ระยะที่เราถอยมาเนี่ยเพื่อเรียนรู้ เราจะไม่เข้าไปเล่นกับกาย
ค่ะ
เพราะเราจะไม่เข้าไปเล่นกับความคิดเมื่อเราถอยออกมาเรารู้ความคิดได้รู้กายได้ปล่อยกายให้แสดงไปปล่อยความคิดรู้สึกต่างๆให้แสดงไป ไม่ต้องเข้าไปแล้ว
ถอยออกมาแต่ไม่ต้องไปยึดลมหายใจไม่ต้องไปยึดอะไรถอยออกมาให้มันเขาต่างคนต่างแสดงไป
ให้เบลอไปเลย
ให้เบลอไปเลยอ๋อค่ะค่ะ
แล้วมันจะเบา
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์